ตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่า เพิ่นเอิ้นว่าบัวแดงเนาะ ถ้าพี่น้องเฮ็ดเป็นเป็นครัวเรือนหรือเฮ็ดไว้กินก็ถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าพี่น้องสิไปเฮ็ดเป็นเศรษฐกิจ เป็นอาชีพถือว่าอาชีพได้นะครับตัวนี้เป็นโลละ ตกไปโลละโลละโลละสองร้อยนะครับนี่ตัวนี้สิโลละสองร้อย สิบสี่มื้อได้ขายนะครับถ้าเฮ็ดเป็นอาชีพแล้วก็มีอาชีพได้ทันทีตัวนี้ผมมีพ่อไว้กินในครัวเรือน นะครับตัวนี้สิบสี่วันกินได้มันจะกรอบและจะ อร่อยมาก นะครับ การเฮ็ดปุ๋ยนะครับผมมีใส่เศษไม้เลยครับใส่มูลสัตว์ออกมาปรุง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 ย่ำว่าง แล้วก็เอาไปปลูกต้นไม้ไปใส่ต้นไม้คือจะไม่ใช้สารเคมี ตรงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้นะคะดิฉันนางศิรินันท์ทองจันทร์นะคะ ได้รับมอบหมายจากทางพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ท่านนางสาววริศราโสภาคนะคะ พัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเยี่ยมชมนะคะ โคกหนองนาโมเดลนะคะของ ครัวเรือนต้นแบบนะคะอำเภอขุขันธ์นะคะ วันนี้เรามาที่บ้านอาบอยนะคะอาบอยเหนือหมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลสโหนนะคะ พบกับครัวเรือนนะคะ ต้นแบบของพี่ยนต์เป็นครัวเรือนที่ยอดเยี่ยมนะคะ วันนี้ค่ะ เชิญพบกับพี่ยนต์ค่ะ สวัสดี
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ ครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองก่อนครับ กับผมนายยนต์ จินดาวงษ์ นะครับ ซึ่ง ในพื้นที่ ตัวนี้นะครับเฮ็ดเกษตรเชิงเดียว นะครับใส่พื้นที่อยู่สิบไร่ บัดนี้มีโครงการดีๆของ พัฒนาการอำเภอขุขันธ์นะครับ ให้การสนับสนุนและก็การทำแผนในเรื่องของ การเฮ็ดเกษตรรูปแบบใหม่ก็คือโคกหนองนาโมเดลนะครับพื้นที่ตัวนี้ได้รับ ในการสนับสนุนมาจากทางอำเภอขุขันธ์ก็คือสามไร่สีผ้าไปมึงในส่วนของโคก สิอยู่ฝั่งนู้นก็คือก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิเป็นโคกในการที่พักที่อยู่ที่อาศัย และก็หนองก็คือการเฮ็ดคลองใส่ไก่และก็เฮ็ดหนองเพื่อได้กักเก็บน้ำไว้ใส่ในฤดูกาลที่น้ำมันหมด ลงไปหนองนี่สิมีด้านประมงคือปลานะครับบ่อนี่เป็นบ่อปลาช่อนหรือปลาคอบานเฮา นะครับหลากหลายแล้วมาฟังนี่ก็คือการเพาะพันธุ์พืชนะครับบ่ว่าสิเป็นต้นไม้ ในเรื่องของพืชสมุนไพรในเรื่องของต้นไม้กินได้คือพริกคือข่าคือกระชาย แล้วก็มีเผือกนะครับนี่คือคือเผือกนี่เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับพืชเศรษฐกิจโลหนึ่งบ่ต่ำกว่าสามสิบบาทเป็นพืช พืชใต้น้ำเพิ่นเอิ้นว่าพืชใต้น้ำปลูกต้นไม้ นะครับ ปลูกต้นไม้เนี่ยที่มีหลากหลาย เพิ่นว่าต้นไม้ก็คือ ต้นไม้ เป็นองศาต้นไม้คือต้นไม้สูงปลูกต้นไม้สูงเพื่อหยังนะครับ เพื่อป้องกันทรัพย์สินที่เราอยู่ข้างใน นะครับล่นลงมาอีกก็คือต้นหมากสิเป็นต้นหมากต้นกินได้ต้นกล้วย นะครับ ต้นบักพร้าวเลี้ยงลงมามาอีกชั้นต่ำนะครับสิเป็นต้นพริกต้นบักเขือ ต้น ของที่ใส่ในครัวเรือน สิลงไปอีก ก็สิเป็นของอยู่ในในพื้นดิน นะครับนี่คือในพื้นดินแล้วก็ลงไปอีกก็คือพืชใต้ดิน
พี่คะที่ป้าย ป้ายเยอะๆนี่คือยังไงคะ
ครับ นะครับ
ชื่อมีชื่อด้วยนี่คือ
ที่ที่เห็นซื้อนะครับ พี่น้องเห็นซื้อก็คือเป็นแผนของผมแล้วก็เป็นไอเดียความคิดของผมมาหนึ่งละเพื่อนที่ เพื่อนกินแอลกอฮอล์หรือหรือดื่มสุราเนาะผมบอกว่าเอาเพื่อนขอ ขอในเรื่องของการ งดเหล้าหนึ่งวันได้ไหมเพื่อนว่าทำอะไรเพื่อนว่าขอต้นไม้หนึ่งต้นก็เลยมีป้ายนะครับ มีป้ายต้นมะม่วงนี่คือต้นมะม่วง แรดนะครับ เพราะว่าหัวหน้าเพิ่นรอดูเพิ่นว่าฉันต้องเอามะม่วงแรดมาให้เธอ เพิ่นก็เอามาให้นะครับนี่ต้นนี้ก็หลายตังค์พอสมควรนะครับนี่พันกว่าบาท มึงสาครับผมเนี่ยครับ มาเมืองโคกนะครับ โคกในส่วนนี้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือสิเฮ็ดมองมองพักเป็นบ้านพัก สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสิบเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการพักที่อยู่อาศัย แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือการทำเกษตรผสมผสานนะครับสิมีพืช รอบข้างรอบข้างนี่สิเห็นนะครับ มีต้นไม้องศาก็คือต้นยางนาต้นพะยุง แล้วก็มีต้นห้าสิบแปดชนิดที่ขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ ตอนนี้ต้นไม้ทุกทุกต้นที่มีการขึ้นทะเบียนหมดนะครับกับ กรมป่าไม้จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีการทำแผนและก็ต้นไม้ทุกชนิดสิมีค่าเอกวายอยู่นี่หมดนะครับกดโทรศัพท์เปิดสิพ่อเลยประวัติต้นไม้ทุกต้น นะครับที่ขึ้นมาจากนี้ นี่ก็คือโคกแรงไปคือหนองหนองนะครับ คือแบ่งส่วนในการเฮ็ดหนองนี่คือการเฮ็ดประมงประมงก็คือ หลากหลายพันธุ์ปลาไม่ว่าสิเป็น ปลาบึกปลาเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็มีปลาคอปลาช่อน มีปลานิ่น มีปลา ตะเพียน ปลาดุกนะครับปลาเศรษฐกิจแล้วก็ปลาหมอนะครับรอบทางคือปลาหมอ รอบทางนี่คือคือหนองมันเฮ็ดไว้ ทางหน้าก็คือหน้านี่ก็คือเฮ็ดในส่วนของเฮ็ดไว้ทากินนะครับเฮ็ดไว้น้อยหนึงก็คือไว้ทากินแล้วก็เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์เขานะครับเฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์เขานะครับสิพาไปมึงในส่วนของการเฮ็ด เกษตรแต่ละส่วน นะครับ ตามมาเรื่อยๆขอยางมาเด้อ วันนี้มามึงของ
พืช
หน้าพืช นะครับ หน้าก็เฮ็ดแนวพืช พืชสวนก็คือในส่วนของ การอนุรักษ์พืชก็คือพืช ที่อยู่ที่ผมว่าพืชที่อยู่ เลี่ยดินเนาะอันนี้คือพืชใต้ดินคือคือข่าเหลือง ข่าเหลืองปกตินี่เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับโลละ บ่ต่ำกว่าสามสิบบาท หรือตันละสามหมื่นนี่คือข่าเหลือง นะครับ ที่ บอกกันบอกก็คือว่าหมูไหมาจากกันทะลักนะครับนี่คือหมูเพิ่นไหมาไหพันธุ์มันมาก็เลยมาเฮ็ดพันธุ์มัน แต่ที่มีนำเข้ามาในส่วนของกาแฟโรบัสต้าศรีเกตนะครับ เป็นกาแฟของ ศูนย์พันธุ์พืชจังหวัดศรีสะเกษนะครับเอามาทดลองวิจัย นะครับ ในส่วนของพันธุ์พืช ที่ที่จงนาไว้ก็คือเอาไว้ถ้าคุ้มคุ้มดินนะครับ คุ้มดินไว้เพราะว่า ต้องใส่หญ้าคุ้มปกติการเฮ็ดเกษตรเขาสิใส่ฟางนะครับฟาง ฟางกบดินเป็นวัชพืช แต่ตัวนี้ผมเอาเอาหญ้าเป็นตัวปก ถึงเวลาผมสิตัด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 แล้วก็ ปกนะครับสิเห็นนะครับนี่คือบักนาวธรรมดาสิต่อน้ำตอนนี้กำลังเฮ็ดในเรื่องของ ของทอพีอีนะครับ เดินมาบ่ทันฮอดตอนนี้เห็นได้เห็นได้ยางผาดมาเลย นะครับสิว่างรอไป ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่เฮ็ดนี่ก็คือเป็นต้นไม้องศาก็คือรอบข้างคือป้องกันทรัพย์สินในเรื่องของหมู่เฮา ปลูกนะครับชาวบ้านเพิ่นว่าปลูกปลูกหมากอยู่อยู่ท้องนาเพิ่นว่ามันบ่เป็นหน่วย เพิ่นว่ามันสิเป็นโคนบ่เป็นหน่วย แต่ต้นนี้ได้ขายแล้วนะครับ มาได้ขายแล้ว แล้วก็ พืชทุกอย่างก็เลย เห็นพี่น้องเห็นนี่คือแห้งอยู่ เพราะว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้ดูแลปานใด มันนี่เป็นมัน มันนี่หมู่นะครับ คือเพื่อน ฝากมาให้ตั้งแต่ตั้งแต่จังหวัดระยอง มันตัวนี้เป็นเป็นพืชใต้ดินเนาะเป็นพืชใต้ดินก็คือตอนนี้กำลังเฮ็ดพันธุ์นะครับเฮ็ดพันธุ์อยู่รอบข้าง คือเป็นพืชที่ใต้ดิน แล้วก็เป็นมันหาหน้าที่ที่พี่น้องทิ้งบ่อนุรักษ์ไว้ นะครับตอนนี้กิโลอยู่สิบบาทนะครับอยู่กูขันนี่สั่งผมนี่มื้อละสิบถุงนะครับต่อเช้าเพิ่นเอาไปเฮ็ดมันเชื่อมนะครับนี่คือมันหาหน้าที่ที่ผมกำลังเฮ็ดพันธุ์มันไว้ กล้วยบ่ได้มึงนะครับสุกคาเครือนะก็มี ปลูกไปเรื่อยๆนะครับเท่าน้อยเท่าน้อยเสียนห้อยมันสิขึ้นบ่ซ้ำกัน แล้วผมสิเอา เอา ต้นตะไคร้เป็นตัวบังหอมเพราะว่าถ้าหมู่เฮาไปเอาเวลาไปเฮ็ดสะเล่มปั๊บสิมันก็ใส่ใส่ไม้ไผ่ใส่ใส่หลายก็ต้องเอา เอาพืชที่โตเร็วที่สุดเป็นตัวตัวเฮ็ดหอมนะครับให้กาแฟ ให้พวกกาแฟนะครับ เดินดีๆที่เหยียบต้นไม้ผมทั่วทีบทั่วแดนเลยล่ะ นะครับบางมีเนี่ยก็คือที่ปลูกไว้หลายก็คือ เป้าหมายคือสิเลี้ยงหมูป่านะครับเพราะว่าหมูป่าเนี่ยมักบักมีถ้าบักมีสุกในโยนในกิน ตัวละหน่วยเนี่ยก็คือจบเลยนะครับนี่คือขนุนบ้านเฮาเพิ่นบักมี ที่เฮ็ด มาจุดนี้ก็คือในส่วนของ หมู่เพิ่นฝากมาเพิ่นบอกกินเหล้ามือหนึ่งเพิ่นฝากต้นกล้วยเพิ่นว่าเป็นกล้วยเศรษฐกิจนะขายลูกมันนี่ต้นละสามร้อยถึงสี่ร้อย ก็คือหน่วยมันสิใหญ่ซ้ำนี่ยาวซ้ำนี่ นะครับนี่คือกำลังลองวิจัยแล้วก็สิมีพืชที่รัฐบาลรัฐบาลเพิ่น ให้ ส่งเสริมในการปลูกนะครับ ไปตามป่าพวกประธานตัดมีทั้งยอดหวายนะครับสิมีหวายมีมะพร้าวน้ำหอม นะครับยอดหวายนี่คือ ถ้าไผอายุบ่ยืนสิบ่ได้กินยอดหวายนะครับยอดหวายสิรอบไปรอบข้างๆไปสิเป็นต้นหมากนะครับเป็นต้นไม้องศารอบข้าง สิมีทุกทุกจุด นะครับมีของกินของอยากมีกาแฟสลับซับซ้อนอยู่ในห่มกัน และก็บ่ต้องเฮ็ดห่มก็คือการปลูกต้นไม้เอากล้วยเป็นตัวดูดซึม เพราะว่ากล้วยปั๊บสิมาเลี้ยงตัวนี้ ก็บ่ต้องเฮ็ดห่ม ที่สำคัญก็คือ ขุดคลองใส่ไก่หน่อยๆ ปล่อยน้ำไว้มันก็สิแล่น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 ไปนะครับเป็นคลองใส่ไก่ตัวนี้ก็คือขุดขุดบ่ทันแล้ว มันเมื่อยก็เลยปาทิ้งไว้ คุณโบราณเพิ่นบอกว่า ให้ปลูกหมากกับปลูกคู่ไว้ นะครับอำเภอขุขันธ์เป็นอำเภอที่กินหมากหลายที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษและก็คู่นะครับเป็นงานราชพิธีงานเที่ยวงานกินของอำเภอขุขันธ์ หลายที่สุด
ก็ จากที่เดินมารอบๆเนาะโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการมาสรุปเนาะสุดท้ายนะคะว่าจากที่ทำโครงการมาทั้งหมดนะคะพี่ยนต์คิดว่าสิ่งไหนที่ประทับใจและสิ่งไหนที่เป็นผลประโยชน์และสิ่งที่ได้จากโครงการนี้ค่ะ
ครับ โอ้ครับสิ่งที่ได้ก็คือได้หลายอย่างนะครับหนึ่ง ได้การส่งเสริมของหน่วยพัฒนางานชุมชน นะครับ ได้ความรู้ในการอบรม สองได้ปรับในเรื่องของวิถีชีวิตก็คือ ได้อยู่กับครอบครัวและก็หนึ่งครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันสองเป็นต้นแบบให้กับชุมชนรอบข้างคนรอบข้างพี่น้องรอบข้างองค์กรและก็นักเรียนนะครับที่มาดูนี่และก็สิ่งสำคัญก็คือบ่ต้องไปเฮ็ดงานต่างถิ่นนะครับอยู่ในพื้นที่และก็ เป็นเศรษฐกิจที่แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันไปมาหาสู่และก็แบ่งปันกันในเรื่องของพันธุ์ไม้พันธุ์พืช ผู้แน่เพิ่นก็ได้ขอกล้วยลูกกล้วยมาแลกต้นไม้ผมแลกกันนะครับแลกและก็ได้อยู่ในพื้นที่ได้อยู่น้ำบ้านนะครับและก็ขอขอบคุณทางนายอำเภอขุขันธ์และก็พัฒนาชุมชนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ให้การสนับสนุนโครงการดีๆให้กับเกษตรกรปีนี้เป็นปีบ่ทันถึงปีนะครับพี่น้องเห็นซ้ำนี่ปีหน้าอาจจะเห็นไปเรื่อย ปีฮื้อจะเห็นไปเรื่อยนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทางคณะเจ้าหน้าที่นะครับพัฒนาการอำเภอขุขันธ์นะครับที่ให้การส่งเสริมและก็มาให้ความรู้และก็ถือว่าการแลกเปลี่ยนนะครับก็ถือว่า ดีนะครับโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเป็นการสรุปที่สุดยอดมากนะคะ โคกหนองนาโมเดลของบ้านอาวอยหมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลสโหนนะคะ ในนามของตัวแทนของนายอำเภอขุขันธ์และก็สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอขุขันธ์ทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ยนต์นะคะครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนานะคะ ตรงนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดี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 ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ก็ดีที่ขุขันธ์เย้